ยว
าง พี่หมีเราไม่ชอบเคียว
ไม่ไหว
เราจะตามตูดพี่หมีเพราะว่าพี่หมีตูด <laughs> ตูดเห็นไหมอยู่ในตูดพี่หมีไม่มีใครมองเห็นเลย <laughs> พี่หมีเราขอโทษเราแบบว่าเข้าไปซ่อนในตูดนาย <laughs>
ไม่ใช่ในตัวว่ามัน
โอ้ยพี่หมีมันมีหลายตัว
ว่าอะไรตัว ไว้ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหนเขาไม่รู้ว่าเรามีหลายตัว
โอ้
จูเลีย
เหลืออีกตัวเดียว
อ้อกองกันโอโย พี่หมี คิดว่าจะไม่รอดชีวิตเมื่อกี้
ได้ดีนะพวกเรามีพี่หมีอยู่
พี่หมี โอ้พี่หมีถ้าซื้อซองไม่ได้ไอวอลอะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
อะไร
ถ้าซื้อซองไม่ได้ไอวอล
ใช่หมวกไหม
จูเลียทำอะไร
ขอยาเอามาเอา
เราจะไปอยู่ที่ตูดพี่หมี เราจะตามตูดพี่หมีไป เพราะว่า
พี่หมี
เราสามารถที่จะซ่อนตัวตูดพี่หมีได้ คอยดูนะ ซ่อนตัวตูดพี่หมี
พี่หมีงง
<laughs> โอ้ยพี่หมีเขาเขาเก็บ
หันมามองเลย
airdrop อยู่พี่หมี เราแอบไปยิงเขาดีไหม อ้าว ด้วย พี่หมี ไม่เพื่อน
นี่ไง
เพื่อนสนายเก็บหมดเลยเหรอ เพื่อนชื่อว่า
โอ้โหทำไม
เพื่อนชื่อว่ามาลองกองแกง
อะไรของ
รัด รัดคิวอะ
ฮะ
ระบาด
เสียงใคร
น้องรัดคิวอะ
คุณเป็นใคร
น้องรัดคิวพี่หมี
ใคร น้อง น้องผมละลาดพี่หมีเหรอ
อืม
ดีมาก
อะไรอ่ะ
ดูแลเมียดิ
<laughs> ดีมาก น้องสุเรีย <laughs> ลาดคิวพี่หมี
อะไรอ่ะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พี่หมีบอกว่าสุเรียรัดคิวพี่หมีจริงเหรอ
ไม่ได้ลาทีนะหนูก็ยิงเข้าไปเลยปุ้งปุ้งปุ้งแบบนั้นอ่ะ
<laughs>
ปกติ
ค้นปืนค้นปืน
ว้ายตั้งไอวอลหน่อย เมื่อกี้หนูตั้งไอวอลไม่ติด
<laughs> เย้
ว้าว
พี่หมีเก่งมาก อ๋อไม่ใช่นี่เพื่อน
น้ำแดงนะ
<laughs> พี่หมีได้กี่คิวโอ้ยคิดว่าพี่หมีได้เป็น เอ็ม วี พี
อู้
อ๋อ
มือน้ำแดง
พี่หมี พี่หมีได้สองคิว สองอีลิม <laughs>